กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame นะวันนี้ก็มีข่าวสารมาเกมมาใหม่นะฮะ ก็ให้ดู teaser ก่อนนะครับ ข่าวสารเกมมาใหม่นะฮะเป็นTime Defense นะฮะเป็นเกมที่ จะเปิดนะฮะเร็วๆนี้เป็นข่าวสารใหม่เลยนะ ก็จะเปิดในเดือนสิงหาคมนะก็เอาข่าวสารมาบอกก่อนนะ ให้เพื่อนๆดูความน่าเล่นของเกมนี้ไปก่อนนะผมตัวละครก็น่าเล่นนะดูครับเป็น Time Defense พัฒนาโดยจากผู้พัฒนาจากเกม King Raid นะฮะเป็นเกมแนว Tower Defense นะฮะภาพสวยมากเนาะ แล้วก็จากผู้พัฒนาของ King Raid เลยนะถ้าใครเคยเล่นสมัยก่อนจะรู้ว่า King Raid เป็นยังไงนะก็พัฒนาได้ดีมากนะฮะเนี่ยน่าเล่นมากนะผม แล้วก็ เปิดให้ลงทะเบียนนะฮะ store ญี่ปุ่นทั้ง iOS และ Android นะฮะพร้อมลุยสิงหาคมนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะสำหรับ website แล้วก็ สำหรับAPK TapTap ด้วยนะครับผม แล้วก็ มันจะเป็นเกมแนวนะฮะ Tower Defense นะขอย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะจากผู้พัฒนา King Raid ผสมผสาน 2D Animation นะฮะ Artwork นะฮะ Anime นะฮะ Artwork แล้ว 3D Model นะฮะ เรื่องราวของโลกของอนาคตที่เกิดขึ้นมีรอยแยกนะซึ่งส่งผลให้สิ่งมีชีวิต นามว่าออโต้นะฮะออกมาคุกคามเสรีภาพของโลกนะฮะ พร้อมกลยุทธ์นะที่จะมาใช้ในการ defense ต่างๆเนาะใครดูการ์ตูนเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องย่อๆแบบประมาณนี้แหละนะฮะก็ ใครดูการ์ตูนเรื่องนี้ ไม่รู้ว่ามีการ์ตูนหรือเปล่านะฮะ เขาอาจจะสร้างใหม่เลยก็ได้ของ King Raid นะเนาะ แต่นี้ก็ มันจะเป็นพวกแนวแบบออกมาคุกคามเสรีภาพของโลกนะเราก็ต้องใช้กลยุทธ์ในการยับยั้งพวกตัวละครต่างๆนะ แล้วก็จะมีเขาบอกว่ามีตัวละครให้ใช้ประมาณเป็น100ตัวเลยนะฮะ นะผมยังไงก็ ติดตามดูได้นะฮะผลงานของเขานะฮะก็น่าเล่นมากนะฮะแนว Tower ผมก็ไม่ถนัดนะแต่ผมมาเห็นอย่างนี้แล้วผมก็บอกเอ้ยน่าเล่นเนี่ยใครดูไต ใครดูฉากนะฮะฉากแล้วก็ตัวละครนะมีเพียบเลยนะดู artwork โคตรสวยนะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะฉากต่อสู้นะผมเนี่ย สุดยอดมากนะ แนว Tower นี่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะแต่ว่าดูทรงแล้วเนี่ยดูแบบเนี้ย เนี่ย ผมดู teaser แล้วเนี่ย artwork นะฮะ แล้วก็ดูแบบมันปล่อย gameplay คร่าวๆมาให้ดูนะ Tower Defense แบบภาพสวยๆเงี้ยมันจะหายากอยู่นะเห็นไหม ใครดูนะฮะมันจะมีตัวละครแบบเยอะมากนี่ฮะดูดิ มันสวยครับเป็นแบบภาพการ์ตูนนะฮะเนี่ยแล้วก็มีปีศาจใหญ่ๆนะฮะ อย่างเงี้ยน่าเล่นนะฮะ ค่อนข้างจะน่าเล่นถ้าแบบนี้นะฮะผมไม่เคยเล่นแนวแบบอย่างนี้มาก่อนนะฮะอย่างไงก็ น่าจะลองเล่นดูนะฮะถ้ามันเข้ามาเดือนสิงหาเนาะ เนี่ยภาพมันสวยนะจากผู้พัฒนา King Raid นะรับประกันเลยภาพเนี่ยสวยแน่นอนดูดิ เห็นไหมฮะ ภาพต่างๆนะฮะ ศัตรูเดินมาตรงนี้เราเอาตัวละครมาตรงนี้วางนี่นี่ใช้สกง skill นะก็น่าเล่นอยู่นะ ก็เอาข่าวเกมมาบอกนะสำหรับสาวกเกมแนวDefense Tower เนาะ ก็น่าเล่นอีกเกมหนึ่งก็ยังไงก็ฝากติดตามช่อง mtogame ด้วยนะฮะเดี๋ยวจะมีข่าวสารเกมดีมาบอกด้วยเนาะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เพจกับ ของแท็บ APK ไว้ให้ นะว่าถึงเวลาวันที่สิงหาก็เดือนสิงหาคมก็ไปหาโหลดมาเล่นได้เนาะเวลามันเปิดก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะช่องผมก็มีแต่อย่างนี้แหละมีอะไรแนะนำใหม่ๆก็จะเอามานำเสนอเนาะก็น่าติดตามดูนะฮะน่าเล่นอยู่นะฮะ ผมชอบภาพมันนะเนี่ยภาพมันสวยนะฮะเห็นไหม น่าเล่นมากนะฮะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็มาบอกข่าวสารสั้นๆเพียงเท่านี้เนาะ บอกเลยว่าน่าเล่นมากอดใจรอกันสักนิดนึงฮะเดือนสิงหาได้เล่นแน่นอนยังไงก็ เจอกันใหม่นะฮะคลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านทุกท่านเลยนะฮะสวัสดีครับ